วันนี้เราจะมาดูโจทย์แนว การหามุมระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูโจทย์เลยโจทย์เขาบอกว่าเวลา 6:45 นาทีเข็มสั้นและเข็มยาวจะทำมุมกันกี่องศานะครับ โจทย์ข้อนี้จะยากกับคนที่ยังไม่รู้สูตรนะครับจริงๆเนี่ยข้อนี้มันต้องใช้สูตรการหาค่าของมุมระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับเดี๋ยวจดสูตรก่อนเลยนะครับ สูตรเนี่ยครับการหามุมระหว่างเข็มสั้นกับเข็มยาวนะครับก็คือ30คูณ h ลบ 55.5 คูณ minute นะครับแล้วก็ใส่ absolute หรือว่าค่าสมบูรณ์ไปนะครับโอเคอันนี้ก็คือมุมระหว่างเข็มสั้นเข็มยาวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแทนค่าสูตรกันเลยครับ สูตรครับก็คือ absolute ของ 30 คูณ h h เนี่ยก็คือชั่วโมงนะครับ hour ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยก็คือ 6 นะครับเพราะว่ามันเป็น 6 โมงเราก็แทนตัว h เนี่ยเป็น 6 เลย 30 นะครับ คูณ 6 แล้วก็ลบกับ 5.5 คูณ minute minute ครับก็คือนาทีนะครับคูณนาทีซึ่งนาทีตรงนี้เนี่ยก็คือ 45 นาทีนะครับ ลบกับ 55 คูณ 45 นะครับโอเคเราก็ใส่ค่าสมบูรณ์ของมันไปนะครับ มันก็จะได้เป็น 30 เนี่ยคูณ 60 จะได้เป็น 180 180 ลบ 5.5 คูณ 45 นะครับจะได้เป็น 247.5 นะครับโอเคจริงๆเมื่อเราลบแล้วเนี่ยครับจะได้เป็นลบ 67.5 แล้วก็ใส่ค่าสมบูรณ์ ซึ่งค่าสมบูรณ์เนี่ยครับมันคือระยะห่างจากศูนย์ อย่างระยะห่างจากศูนย์ลบ 67.5 เนี่ยเมื่อเราถอด absolute ออกมาเนี่ยมันจะได้เป็น 67.5 นะครับ มีค่าเท่ากับ 61.5 แล้วก็องศานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้สามารถตอบได้นะครับข้อนี้ตอบ 67.5 องศานั่นเองนะครับอันนี้คือสูตรการหา มุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวของนาฬิกานะครับ โอเค นะครับข้อนี้จะยาก ต่อเมื่อคนที่ยังไม่รู้สูตรแต่อันนี้เมื่อดูคลิปนี้แล้วรู้สูตรแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำโจทย์แนวนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งปรับเป็นทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ